เอาละฮะท่านผู้ชมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเองนะครับผม Yuki ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งก็ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวนะครับผมก็ สัปดาห์2สัปดาห์ประมาณนั้นปะ ไม่รู้แฮะน่าจะสัปดาห์เดียวนะครับผมก็ที่หายไปนะคือผมรอ Free Fire มันอัปเดตของใหม่เข้ามานะซึ่งมันก็เอาเข้ามาจริงๆนะครับผมเป็นของที่น่าสนใจทีเดียวนะครับผมเป็นชุดหัวใจหุ่นเชิดนะครับ ซึ่งก็วันนี้ก็เตรียมเพชรมาก็เกือบ 4,000 นะครับผมตีไปกลมๆก็ 4,000 นะครับ ก็หวังว่าจะเอาชุดนี้เลยนะครับผมเป็น หน้ากากลาวาที่เขาฮิตกันแล้วก็อันนี้หัวฟ้าเนี่ย ถ้าดวงดีได้หน้ากาก ลาวาไวเนี่ยผมก็จะเอาหัวฟ้านะ ส่วนปืนไก่โอ๊กนี่ก็คงไม่ได้เอานะครับผม ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาจัดกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ หวังว่าจะไม่เจ็บเยอะนะ <laughs> ก็คือผมเนี่ยไปโพสต์ในกลุ่มหนึ่งว่าไปถามคนเล่น Free Fire นะว่าหมดกันเท่าไหร่ เขาป้ายยามาว่าหมดกัน 2,000 จริงหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะดูกันอยู่นะผมเกมนี้นะ ได้17ก็เหมือนกับไอ้นี่เลยอะคุซานางินะครับผมก็ประมาณกันเนี่ยเท่าๆกันเลยเหมือนกันเด้นะครับผม17 18นะครับผมแย่หน่อยก็ประมาณ14 13 12นะถ้าแย่หน่อยนะ ก็ขออย่างเดียว100โทเค็นหรือชุดอื่นออกก่อน ก็น่าจะดีเหมือนกันถ้ามันออก <laughs> จะกอคลิปดีไหมเนี่ย ผมดูทรง น่าจะไปไวเลยฮะวันนี้นะครับผม จะได้รีบอัดแล้วก็ตัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับผม ตามจริงก็ อยากจะทำคลิปเร็วๆเหมือนกันนะครับผม เปลี่ยนมาสุ่มอันนี้กันบ้างดีกว่านะ เผื่อมันออกปืนนะครับผม อยากได้เหมือนกันไก่โอ๊ก ผมก็อยากทำคลิปเรื่อยๆนะผมแต่ว่า เกมแต่ละเกมที่ผมเล่นน่ะนานๆทีมันจะมีของน่าสนใจมานะผม Free Fire ก็ ช่วงที่ผมรู้สึกอยากทำคลิปมากที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงที่มัน collab กับนารูโตะเนี่ยแหละครับผมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมชอบนะ ผมก็แม่งเหมาทุกอย่างเลยแต่ดันไม่อัดคลิปไปติดขี้เกียจเลย <laughs> ไม่ผมก็ไม่ได้ขี้เกียจขนาดนั้นเนาะ แต่แค่รีบอ่ะ วันนั้นมันดึกแล้วผมก็เลยเหมาไปหมดเลยนารูโตะวันนั้นนะ ตอนนี้ได้144แล้ว ต่อแล้วกันนะครับผมสุ่มปืนต่อนะครับ มันได้น้อยกว่าสุ่มทางนู้นนะ ความรู้สึกอะ หรือบางทีก็เท่ากันแหละ นะครับผม 16 ก็ นิดหน่อย ตอนนี้มี170แล้ว177ได้มาอีก16โอ้โห มันก็ เกลือ <laughs> เปลี่ยนมาสุ่มอันนี้ดีกว่านะครับผม อาจจะได้ลุ้นกว่านะ เพราะผมเห็นคนโพสต์กันเนี่ยว่า ได้ชุดก่อนเนี่ยเยอะมากเลย ทำไมกูไม่ได้บ้าง โอ้โห ได้ต้อง14อะไรวะเนี่ย สวยจัดเลยวะ สุ่มวันแรกๆที่มันเข้ามาเนี่ย <laughs> 21 โอเค ตอนนี้ก็ผมสุ่มเป็นเวลาตี 3นะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีเสียง อาจจะไม่ค่อยได้ enjoy อะไรสักหน่อยนะครับผม ตี 3แล้วนะ <laughs> ค่อนข้างดึกเลยแหละ ตามจริงนี่ผมก็ง่วงมากเลยนะเนี่ย อยากจะนอนแล้วเนี่ย <laughs> ได้มาอีก13เฮ้ยทำไมมันน้อยลงเรื่อยๆวะ แปลกๆวะ <laughs> โคตรเกลือเลยตอนนี้เพชรเหลือแค่1,000เดียวเองเหรอเนี่ย นี่ก็สุ่มเพลินเกินนะ ไม่ได้ดูเพชรเลย โหได้มา301เฮ้ย เราควรพอแค่นี้แล้วเอาอันนี้ไหม <laughs> ก็คือแบบ นะแต่หน้ากากลาวามันฮิตกว่าใส่กับหัวบาวันนะเนาะ ผมเห็นคนใส่กันเยอะมากเลยมันฮิตกว่าก็นะของมันต้องมีไม่เป็นไรหรอกเพชรเดี๋ยวก็ค่อยเติมใหม่นะครับผม เราก็นี่ถ้ากล้ามทองมาผมก็จะเอานะครับผม แต่อย่าเพิ่งมาตอนนี้เลยนะ ให้ผมเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นบ้าง <laughs> ขยันมาเหลือเกินนะครับผม แล้วก็ ขอพูดเรื่องกิจกรรมแจกพงแจกเพชรเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวจะพยายามคิดคอนเทนต์มานะครับผมก็หนึ่งละผมคิดไว้นะ ว่าอาจจะสร้างห้องนะครับผม สร้างห้องแล้วก็เอาอันดับที่1 2 3เนี่ยเป็นคนที่ได้รางวัลเพชรเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับผมกิจกรรมประมาณนั้นเอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยครบเลยอ่ะ359เฮ้ย มันพอดีเกินไปหรือเปล่า เอ๊ะแปลกๆนะ GM แปลกๆนะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยผมว่ามันไม่ใช่ว่ะ อะไรมันจะเป็นขนาดนั้นน่ะ ไหนบอก2,000นะ เดี๋ยว <laughs> 2,000เหรอผมโดนป้ายยาเนี่ยโห 2,000 เรียบร้อยกูหมดไป 3,300 เยโดโคตรเท่นะครับผมแต่งอย่างนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยนะ เพชรยังเหลือ600นะผมมีอันนี้มาด้วยนะผมเป็นLucky Wheel What the fuck <laughs> ยิงไม่เก่งอังกฤษด้วยกูนะครับผมแต่ก็เป็นกิจกรรมลดราคานะครับผมรู้ๆกันอยู่นะผมลด9เพชรนะมีชุดแต่งงานด้วยจัดไปก่อนเลยนะ เพชรเราก็เหลือน้อยนิดนะครับผม เดี๋ยวก็ค่อยมาเติมรอบนอกเอาละกันนะครับผม คงไม่ออก70 โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะผมครั้งแรก เข้าใจได้นะผมเดี๋ยวขอรีหา ชุดหนึ่งที่ผมต้องการนะ มันเป็นชุดผู้ชายที่มีหัวใจใช่ป่ะ อันนี้ ผมจะรีหาชุดนี้นะครับผม จัดไปเลย เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยว่ะเขาเรียกว่านกฟลามิงโก้ เฮ้ยมีชุดอันนี้ เฮ้ยแต่ชุดผู้หญิงในตู้นี้ค่อนข้างสวยเลยนะถ้าผมเน้นชุดผู้หญิงนะ ก็น่าจัดเหมือนกันนะแต่ว่าผมเล่นแต่ตัวผู้ชายอะตัวผู้หญิงผมไม่ค่อยเล่นเลยนะ โอ้ ถามจริง เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้า คนอะไรมันจะซวยขนาดนั้นวะ แล้วเหมือนมันรู้ว่าผมอยากได้อะไรอ่ะ โอ้ไม่มา โอ้มาแล้วโอ้โหแล้วเพชรไม่พอโอ้โห เพชรไม่พอว่ะ ไม่งื้อต้องจำใจจัดชุดนี้ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมเอาไว้ผมค่อยไปซื้อรอบหน้าแล้วกันแล้วก็จะสุ่มเปอร์เซ็นต์ไว้ด้วยแล้วกันว่าผมจะได้เท่าไหร่ อย่า70อย่า
คนกันมาตั้งนานก็ไม่ใช่ body อยู่ในงานวิวาห์ Baby you are my shawty เดินกันคนละทางเราคงต้องห่างเธอไม่ต้อง worry และถ้าหากเธอเหงาตอนไม่มีเขาแล้วเธอค่อย call me แต่ว่าสุดท้ายเธอเป็นคนโดนผมรักมันก็คงลาเป็นฉันที่ต้องกลับมาน้ำตา ไม่รู้ว่าผมนั้นมีส่วนผิดตรงไหนเพราะสุดท้ายผมก็รักแค่ได้ใจมานานๆที่บอกว่ารักเธอมาเอากลับไปซะบอกไอ้คนที่ชนะไม่มีฉันในนิทาน yeah ขอให้โชคดีเลยกันนะเธอมีที่พักที่รักฉันต้องลา yeah.